Plan ปีหน้าครับก็โอ้ย plan ปีหน้าเอาอย่างแรกก่อนเลยครับวันนี้
ครับ
Zomvivor ครับยังไงปีหน้าทุกคนได้ดูแน่นอนครับเดี๋ยวจะเปิดกล้องภายในเดือนธันวาคมนี้แล้วด้วยอยากให้ทุกคนรอดูครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้า เอาของผมก่อนละกันครับเดี๋ยวในวันที่13นี้ซิงเกิล2ของผมจะปล่อยแล้วครับก็อยากให้ทุกคนรอฟังนะน้องเอครับตอนนี้ก็เฉลยชื่อเพลงไปแล้วด้วยวันนั้นยังพูดชื่อเพลงไม่ได้ครับวันนี้ น้องเอประกาศแล้วครับ13ธันวานี้6โมงเย็น search ได้เลยครับเอทาง DMD Music ครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าจะมี DMD Land ด้วยครับคอนเสิร์ตใหญ่ของบ้านเราครับก็จะมีทั้งผมมีทั้งเฮียแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายดูมันดิของพวกเราขึ้นโชว์ขึ้นคอนเสิร์ตหมดเลยครับก็อยากให้ทุกคนมาเพราะว่า อยากให้แบบ อยากได้เสียงเชียร์แล้วก็กำลังใจจากทุกคนจริงๆครับ
อ่ะพี่เสีย
แล้วก็
เหมือนน้องเลย
หนูหมดยัง เหมือนกันครับผมคล้ายๆกัน เหมือนเกือบหมดครับผมเพราะว่าอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันครับก็จะมี
ครับ
Zomvivor นะครับผมในปีหน้าก็ DMD Land แล้วก็จะมีจาก
อืม
Zomvivor ก็จะเป็น Next Speed นะข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมแล้วก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองในปีหน้าครับผม
ครับ อืม
แล้วนอกจากนั้นก็จะมี Super Sun ที่เจริญเติบโตมากขึ้นอยากให้ทุกคนได้สวมใส่ก็จะ
อืม
launch product ต่างๆมาเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับ
อ่ะแล้วซิงเกิลของทั้งคู่นี่จะมีแบบมา feat กันอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ซิงเกิลทั้งคู่
โอ้
จะมีบ้างไหมแบบในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
ก
ในอ็นาคต อยากมีนะอยากมี
ยังไม่แน่ใจครับแต่คิดว่าอาจจะมี
แต่ผมต้องฝึก skill ให้แบบว่า ขั้นเทพให้ร้องแบบเท่าหนูให้เก่งเท่าหนูอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นที่ร้องเพราะกว่าหนูไหม
เฮียก็ร้องได้อยู่แล้ว
เอ๊ะ
หนูไม่ได้ร้องเก่งซะหน่อย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยว
ได้
spoil
ได้แค่เอได้อย่าเออย่างอื่นนะได้
เอ๊ะเอกเอก
อันนั้นไก่
อ่ะแล้วถ้าจะให้เลือกของขวัญที่มีแบบชิ้นเดียวในโลกให้กันและกันจะให้อะไร
ของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลก
เออที่ให้แบบให้น้องแล้วน้องให้เฮียอย่างเงี้ย
ให้โลก
ของขวัญชิ้นเดียวใน
ชิ้นเดียวในโลก
เพราะโลกมีชิ้นเดียวเฮียก็ให้โลกหนูไปเลย
ให้ทั้งโลกโอ้โห
เพราะในโลกมีทุกอย่างก็เอาโลกไปเลย ชอบชอบชอบใจ
เฮียเล่นใหญ่มาก
อะไรแฟนตาซีชอบ
เฮียเล่นใหญ่มากเลยอ่ะก็ดีครับให้เฮียให้โลกผมก็จะเอาโลกของเฮียมาครับ
แล้วเฮียจะให้อะไรคืน
ผมจะให้เฮียอะไรเฮียคืนเหรอจริงๆมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ครับคือกระเป๋าโดเรมอน แต่ว่า ถ้าต้องให้เฮียก็
มีขาย มีขายแต่ใช้ไม่ได้ไงมีเปล่า
เอาที่ใช้ได้สิครับ
ถ้าใช้ได้โลกนี้ไม่น่ามีอยู่จริง <laughs> โลกใบนี้
อยากให้กระเป๋าโดเรมอนเฮียครับเพราะวันนี้มีของเยอะเลยเวลาที่เฮียต้องการอะไรเฮียจะได้หยิบออกมาใช้ได้แล้วก็นึกถึงหนูด้วยเพราะว่าหนูเป็นคนให้ครับ
อ่ะโอเค
และหนูจะได้กินตลอดหยิบของกินให้หนู
ให้อวยพรปีใหม่แฟนๆของเราแล้วก็แฟนๆ
ครับผมแฟนๆ Triple Click นะครับผมก็อวยพรนะครับผม ฮะ
โอเค
<laughs> อวยพรแฟนๆ Triple Click นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผมแล้วก็ทำงานให้สนุกนะครับผมอย่าไปเครียดนะครับผมยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็ตั้งเป้าอะไรไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็อวยพรปีใหม่แฟนๆทุกคนนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขมีสิ่งที่สวยงามแล้วก็มีแต่ชีวิตที่ดีมีแต่อะไรที่สวยงามแบบอยู่รอบตัวข้างกายตลอดไปเลยครับผม
อืม ครับผมก็ Happy New Year ทั้งแฟนๆ Triple Click แล้วก็แฟนๆของ ZeeNunew ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีหน้านะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่ยากลำบากหรือว่าแบบไม่ราบรื่นขอให้ทุกคนก้าวผ่านมันไปได้แบบสบายๆเลยครับแล้วก็ใช่อย่างที่เฮียบอกอย่าไปเครียดเยอะครับมีความสุขกับชีวิตแล้วกัน
อืม